สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA ADV หนึ่งห้าศูนย์ ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์วิ่งมาเพียง หมื่น หลักร้อยเท่านั้นครับ จะสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหม มาชมกันเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมานะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสอง กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันนะฮะ จอเรือนไมล์ครับ สวยใสเหมือนใหม่ไม่มีรอยขีดข่วน ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ ปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะฮะ มาครับผม <coughs> ชุดแผงคอบนเดิมสวยครับ นี่ฮะ ตุ๊กตาแฮนด์เดิม ฝาปิดรูน็อตครบ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมครับ ไม่มีรอยนะฮะ ประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอนต่างๆ ไม่มีเรือนรางครับ ปลอกแฮนด์เดิมแทบไม่สึกเลยครับ ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือเบรกด้านซ้าย ด้านขวาเป็นของเดิมครับ ไม่คด ไม่งอ กระปุกวันเบรกครับไม่มีรั่วซึม สีไม่มีหลุดร่อน ประกับคันเร่งฮะ ตัวสอนต่างๆ ไม่มีเรือนรางนะครับ ชุดคอนโซลด้านล่างครับ สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่ง ฝาถังน้ำมันสวยครับ เบาะนั่งยังคงเป็นหนังเดิมครับ ไม่มีขาด ไม่มีรู rack ด้านท้ายครับ เป็นของแต่งนะครับ มาพร้อมกับกล่องด้านหลังแต่งจาก GIVI นี่คืออุปกรณ์เสริมนะฮะ ด้านหน้าครับ คันนี้ยังคงเป็นชิวหน้าเดิมนะครับ โคมไฟหน้าเดิมครับ สวยใสครับ เหมือนใหม่ แกนโช้คสวยนะครับ คันนี้ไม่มีตามดและรั่วซึมนะครับ บังโคลนหน้าเดิมครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางด้านหน้าครับ เป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์สภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขอบล้อด้านหน้าครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งครับ กระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหิน รอยล้มมอเตอร์ไซค์ครับ ซับแฟริงด้านในสวยครับ แนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนฮะ แฟริงด้านขวาครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะครับ น็อตเดิมทุกตัวครับ ยางรองพักเท้าไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับ แฟริงด้านขวาครับ ตัวสอดต่างๆนะครับนี่ฮะอยู่ครบทุกตำแหน่งนะฮะ คันนี้ครับยังคงเป็นท่อเดิมฮะ เดี๋ยวเราฟังเสียงท่อคันนี้กันครับ สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งครับ อัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดเลยครับคันนี้ อ่า มาครับผม จานเบรกด้านหลังครับต้องบอกว่าเป็นแค่รอยจริงๆครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบล้อด้านหลังครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะไฟท้ายเดิมครับบังโคลนหลังเดิมศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาครับฝั่งซ้าย แข้งเครื่องเดิมครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะฮะสีสวยครับ มาครับแฟริ่งด้านซ้ายครับเพจตัวอักษรต่างๆไม่มีต้องบอกว่าไม่มีรอยนะครับอยู่ครบทุกตำแหน่งนะฮะยางพักเท้าฝั่งซ้ายไม่มีฉีกขาดหรือว่าหลุดล่อนแน่นอนครับแฟริ่งด้านซ้ายครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวครับทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะครับซับแฟริ่งด้านซ้ายแนบสนิทชิดทุกจุดคาลิปเปอร์เดิมครับไม่มีรอยกระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะฮะเอาละครับ คันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นครับขออนุญาตขายเป็นเงินสดครับราคาต่อรองได้ยินดีนะครับขนส่งทั่วประเทศครับ รับแลกเทิร์นรถเล็กทุกรุ่นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นถ้าคุณมองหา ADV หนึ่งห้าศูนย์ อยู่ครับบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับเป็นรถใช้มือเดียวแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ